ย่าง นี่ละเห็ดปวก เป็นได ย่างเห็ด ซุปเห็ดเสร็จก็จะ ย่างหมู ให้ลูกกับส้มตำ อากาศดีบ่อากาศดีดี อันนี้ย่างเครื่องนึงพี่น้อง เห็ดปวก เออ กินบ่หมดก็เลยเอามาย่างเครื่องเดียว เอาซ่อนเสียไปใส่ ซ่อนอยู่นี่นี่เด้อเนาะ โอ้ยอากาศดีดี นี่ปลาร้านี่ใช้สูตรต้นตำรับโอ้ยสูตรเข้มข้น ผงชูรส เอาข่อยว่าข่อยเอาซ่อนโอ้ยอยู่นี่เด้อ เลยบ่บอกว่าอยู่ เห็ดก็สิคือเห็ดแหล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่ อ้าย ป้าเห็ดปวกประเทศสวีเดนเอามาจังซี่มันคือแซ่บเนี่ย ข่อยดังไฟอยู่หม้องนั้นมันล้มซั่นเด้ข่อยเลยมาดังยกฟังพี่ แซ่บแซ่บ ผัก มีบลูเบอร์น้ำถ้วยหนึ่ง กินบลูเบอร์อยากกินตั้งแต่บลูเบอร์ตื่นมาเช้าขึ้นมามันคืออยากมันเล้งเลยว่าต้องกินบลูเบอร์ กินแล้วมีแห้งท้องค่ะ เอามาคือลาบเนื้อแต่พี่น้องเบิ่ง เฮ้ยอ่ะ เห็นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลวก ไอ้ไอ้ย่างเนื้อให้น้องหนูนาก่อน สามก้อนเสาได้สามก้อนเสามาพอดี ย่างให้น้องหนูนาโต เห็นสามก้อนเสาบ่ หนึ่งสองสาม ไปอยู่ใส่กัน มีบุญคุณโอ้มีบุญคุณหลายสามก้อนเสา ถ้าอยู่ กับเจ้าของผู้เดียวเฮ็ดกับเขาเนี่ยมีความสุขมีความสุขมันมีความสุขเลยเนี่ยได้อยู่จังซี่ เห็นขี้ท่านเห็นต้งเห็นเต่าเห็นปงเห็นปลาเนี่ยโอ้ยจะมันคือข่อยลายได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง โอ้ยมีหอดเปลือกกระรอก ความธรรมชาติมีหมด <laughs> นั่งก้มหน้าเศร้า ข้างเกยเขาเอาไม้เคี่ยดิน ชาวบ้านเว้าให้ได้ยินทุกบ่สิ้นย้อนคิดนำผู้บ่าว